คลิปนี้นะฮะจะพาทุกท่านมา ลองเครื่องนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ แล้วก็อัปเดตราคานะครับ เวฟร้อยสิบตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อัปเดตราคาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับว่าตอนนี้ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สีดำเทานะครับ วันนี้ก็จะลงให้ทั้งพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย จุงกะสวัสดีแมวบองโพนกรุบกรุบเคนียเดอบัดเดอ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับวันนี้นะฮะก็ มีเวฟร้อยสิบนะฮะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะฮะปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับแต่ว่ายังมีขายอยู่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับสำหรับเวฟร้อยสิบนะฮะตัวสตาร์ทมือ ล้อซี่ลวดนะครับวันนี้ก็อัปเดตราคาก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ เดือนมกราคมแล้วนะครับ นี่ฮะ เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ กำลังมองหารถใช้งานนะครับแล้วก็ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ วันนี้ก็มีตัวหนึ่งร้อยสิบนะตัวสตาร์ทมือล้อซี่ลวดนะปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับแต่ว่ายังมีขายอยู่ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวเลยนะครับว่าตัวหนึ่งร้อยสิบนี่จะมีตัวใหม่มาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่จะเปิดตัวนะฮะก็จะเป็นตัว พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะกับคลิกหนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะที่ว่าจะมี สีใหม่มานะครับแต่ว่าเวฟยังไม่มีข่าวนะครับผมนะก็ยังเป็น ทรงแบบนี้นะครับแล้วก็ยังเป็นสีแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่สีสีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับผมว่า แต่ละคนชอบแบบไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเทานะครับแล้วก็จะมีสี แดงดำน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็จะมีสีเทาดำนะฮะมีสีสีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าก็แบบ Full แอล อี ดี นะครับส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับนี่ฮะ สีดำเงาก็จะมีสติกเกอร์สองข้างตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ Honda ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ตะกร้าหน้าได้นะครับก็ถอนน็อตสามตัวนะใส่ตะกร้าหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นดิสหน้านะฮะสตาร์ทมือ ล้อซี่ลวดนะฮะปั๊มดิสนี่เป็นสีทองนะครับแบบลูกสูบเดียวนะครับ ส่วนวงล้อก็จะเป็นวงล้อซี่ลวดนะฮะยางก็ใช้ของ V-Rubber นี่สวยนะครับสีนี้ ลูกค้าซื้อเยอะนะครับสำหรับสีดำเทาตัวนี้ เพราะว่าสีดูแลง่ายนะครับแล้วก็ ใช้ดีนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบตัวนี้นะ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นไมค์แบบอนาล็อกนะฮะตัวนี้ก็ สตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ทำสัญญาแล้วนะครับ ก็เลย เช็คเครื่องนะครับแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับว่าเครื่องเป็นยังไง อันนี้คือสตาร์ทแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็รอลูกค้ามารับรถนะครับแต่ว่าลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะเนี่ยตัวนี้เครื่องติดแล้วนะครับเครื่องเงียบมากแล้วก็นิ่งมากนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะนี่ฮะฝาสูบนะเงียบกริบเลยนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่นะ นี่ฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่ สีนี้ขายดีนะครับแล้วก็ผมว่าสวยนะครับสีนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ราคาเงินสดนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพัน บาทนะฮะตัวนี้จ่ายรับรถพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะสำหรับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะตัวสตาร์ทมือหรือว่าตัวรองท็อปปี สองพัน ยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าอัปเดตราคาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายก็เป็นแบบธรรมดานะฮะนี่ ไฟท้ายตอนกลางคืนนี่สวยนะครับ ตัวนี้ Honda เขารับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ สวยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับเน้นแบบราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็เน้นทน ประหยัดน้ำมันนะผมว่าตัวหนึ่งร้อยสิบนี่ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าลิตรหนึ่งนี่ สามารถขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะก็ถือว่าประหยัดมากนะครับเติมลิตรหนึ่งนี่สามารถขับได้ถึงเจ็ดสิบหกกิโลนะครับ แล้วก็ราคานะครับราคาก็ไม่ถึง สี่หมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ก็ราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับสำหรับเวฟหนึ่งร้อยสิบตัว สตาร์ทมือนะฮะหรือว่าตัวรองท็อปปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ เนี่ยโทนสีก็จะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็จะมีสีเทาตรงนี้นะฮะนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายของเขานะฮะ ตัวนี้ข้างหน้าดิสนะฮะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นดำนะฮะวงล้อก็เป็นวงล้อแบบซีลวดนะฮะแล้วก็ยางหลังนี่ใหญ่นะครับยางในขนาด สองจุดเจ็ดห้า นะก็ถือว่าใหญ่มากนะครับ ส่วนเปิดเบาะก็อยู่ข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันตกก็จะเป็นสีดำนะหมายเลขตัวถังนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับลายใหม่นะฮะก็จะเป็นตัว P ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ถังน้ำมันนะฮะจุน้ำมันได้ ห้า ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะอันนี้ก็เติมน้ำมันให้ลูกค้าร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งแรกนะฮะก็ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะ ตัวนี้เราก็จะเขียนบอกนะครับครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน นะฮะแล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ฟิวบอกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสมุดรับประกันนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็รับประกันทั้งคันนะฮะสามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะรับประกันระบบหัวฉีดให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะ ของเราก็มีโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีสามปีนะครับ ก็ ต้องมาถ่ายตามระยะทางนะครับที่เขากำหนดไว้นะครับ นี่ฮะสวยนะครับสีนี้นะฮะ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์นะครับราคาตัวรถนะฮะรวมจดทะเบียนอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับในส่วนของราคาเงินดาวน์นะฮะตัวนี้ก็ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายรับรถอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ นี่ฮะสวยนะครับสีของเขาสวยมาก ค่างวดก็ ส่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนี้เป็นดอกเบี้ยใหม่นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับดอกเบี้ยก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับก็เป็นดอกเบี้ย ต้อนรับปี หกหก นะครับดอกเบี้ยเขาปรับลงนะปกติดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้า นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะ เขาปรับดอกเบี้ยใหม่นะครับเพราะว่ารัฐบาลเขาให้ ปรับดอกเบี้ยใหม่นะครับสำหรับใครที่สนใจเงินผ่อนก็สามารถซื้อได้นะครับหรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับซื้อเงินสดก็จ่ายอยู่ที่ สี่หมื่น สี่พันเจ็ดร้อย พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือจ่ายแค่นี้นะ รอรับป้ายทะเบียนแล้วก็ คู่มือสีเขียวนะครับนี่สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตอนนี้ก็ ที่จะมาใหม่นะครับก็จะเป็นตัว พี ซี เอ็กซ์ นะฮะก็จะเป็นสีใหม่นะครับแล้วก็คลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะที่จะเป็นสีใหม่นะครับเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีครับ